รถไฟผม รถไฟเที่ยง จากกรุงเทพนะพาน้องพลอยไม่เคยดู พี่ไปดูช้างมาพลอยมาดูรถไฟ ไหนเขามาดูรถไฟเหมือนกันเปล่า กี่ขวบพี่ เออเป็นพี่นะเราเป็นแค่ขวบสี่ขวบห้า ขวบห้าเดือน อันนี้สองเนาะ สองเดือนแล้ว พี่เขาก็มาดูรถไฟเหมือนกันเห็นไหมเขามาเที่ยวรถไฟ เขามาเที่ยวรถไฟเขามีเพื่อน เห็นไหม ร้อนจะหลับแล้วเมื่อกี้ไปดูช้างมา อืม คนเยอะเนาะ <laughs> ยืนนิ่งก่อนยืนนิ่งก่อน ยืนหรือขี้นั่งนั่งหรือขี้ นั่งหรือขี้ นั่งเหรอ นั่งเหรอโอ้ elephant โอ้ อ๋อ duck นก bird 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 elephant เที่ยวรถไฟเยอะแยะเลย สวยมาก ไหนนั่งเนี่ย ทูจ้าแล้วทูจ้า นั่งลงทูจ้า หนูนั่งลงทูจ้ายัง นั่งลงดีๆ โอ้นั่งลงกันเหรอ ทูจ้ายังทูจ้ายัง นั่งลงทูจ้าครับผม ทูจ้า ไหนรางรถไฟรางรถไฟ รางรถไฟไปกรุงเทพ อืม นั่งลงนั่งลงนั่งลง นั่งลง ไหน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 พลอยไฟไหนรถไฟ ไหนรถไฟรถไฟมีเพื่อนด้วยครับผมมีเพื่อนมีเพื่อนมาเที่ยวรถไฟด้วยโอ้ ไหนพี่เป็นอะไรถามพี่ดิ ตื่นเต้นจังเลยตื่นเต้นจังเลย รถไฟมาแล้ว ไฟมาแล้ว
ผู้โดยสารโปรดทราบขบวนรถประจำชานชาลาที่หนึ่งต่อไปนี้เป็นขบวนรถด่วนพิเศษขบวนที่สองหนึ่งปลายทางสถานีอุบลราชธานีครับมีตั๋วใช้การโดยสารที่เรียบร้อยนำ
โอ้ยรถไฟมาแล้ว
รถไฟ
รถไฟมาแล้ว ปล่อยไม่ลงไม่ลงไม่ลง นั่งให้ดีนั่งให้ดี รถไฟมาแล้วครั้งแรกที่น้องพลอยนะครับดูรถไฟครับผมครั้งแรกในชีวิตเลย อยากพามาดูเฉยๆมาเที่ยวครับผม
ผู้โดยสารที่ยืนชิดขอบชานชาลาที่หนึ่งมากเกินไประมัดระวังอันตรายจากรถด้วยครับ
มาแล้วลูกพลอยพลอยเห็นไหม เห็นไหมเห็นไหมมาแล้วมาแล้วมาแล้วนี่ นั่งดินู่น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  ชี้ชี้รถไฟชี้รถไฟชี้รถไฟ ไหนชี้ ชี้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  ไหนน้องพลอยชี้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 นั่งนั่งนั่งดีนั่งดี โอ้ ดีใจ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 
ผู้โดยสารโปรดทราบ ที่นี่สถานีสุรินทร์ ที่นี่สถานีสุรินทร์ทำให้รู้จักขบวนรถขนส่งสิ่งของ สัมภาระที่นำติดตัวมาลงให้ครบถ้วนถูกต้องครับขบวนรถที่จอดเทียบชานชาลาที่หนึ่งต่อนี้เป็นขบวนรถด่วนพิเศษขบวนที่สองหนึ่งปลายทางสถานีอุบลราชธานีครับมีตั๋วใช้การโดยสารที่เรียบร้อยนำสิ่งของสัมภาระของท่าน ให้จัดหาที่นั่งให้เป็นที่เรียบร้อยครับ
ไหนไหน ไหนเห็นไหมรถเทรนเทรน นั่งนั่งลงนั่งลง